Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนลง mod นะครับ GTA V กันอีกแล้วนะครับ mod ที่เราจะมาสอนลงในครั้งนี้นะฮะก็จะเป็น mod เสริมนะครับของตำรวจ LSPDFR นั่นเองนะครับ mod เสริมที่เราจะมาสอนลงนะครับก็จะเป็นนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับตรวจจับความเร็วนะครับรถบนทางด่วนนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนลงแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ลงนะครับ mod ตำรวจอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะหาตัวเสริมไป เพิ่มนะครับไปเล่นเพิ่มนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับพี่ก็จะสอนช้าๆแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครลงติดนะครับใครลงได้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวส่วนเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเว็บไซต์ตัวเนี้ยตัว สคริปต์ plugin ไอตัวเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็โหลดตรงนี้เลยนะครับก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับมันนับนะถอยหลังนะครับ5วิ โอเคครับพี่ก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็พับตัวเว็บไซต์ลงมานะครับแล้วก็เปิดตัวโฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บไฟล์เอาไว้นะครับก็จะอยู่นี่เลยนะครับ ไฟล์ mod ที่โหลดมาเมื่อกี้นะครับก็ทำการกดดับเบิลคลิกนะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเปิดนะครับตัวไฟล์ mod เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ เปิดตัว Steam ขึ้นมานะครับ สำหรับตัวเกมนะครับก็จะเป็นตัวเกมของ Steam นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นตัวเกมของ Epic นะครับก็ไปหาที่อยู่นะครับของตัวเกมนะครับ วิธีการหาตัวเกมนะครับก็ กดคลิกขวานะครับไปที่จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวโฟลเดอร์เกมนะครับก็จะอยู่นี่เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาที่ตัวไฟล์ mod นะครับก็ให้กดเข้าไปในโฟลเดอร์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ Grand Theft Auto V นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำการลาก2ไฟล์นะครับแค่2ไฟล์ตัวนี้นะใส่เข้าไปในตัวเกมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลากใส่เข้าไปเลย โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับโอเคครับแล้วก็พับตัวเกมลงมานะครับแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว โมเดลนะครับไอตัวปืนกล้องตรวจจับความเร็วนะครับก็ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดเข้าไปในไฟล์นะครับแล้วก็ส่วน วิธีการลงนะครับไอตัว mod ปืน Lidar Gun ไอตัวนี้นะครับก็เปิด Open AV ขึ้นมานะครับก็เปิด Open AV ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เปิด Open IV ขึ้นมาแล้วก็กดตรงคำว่า Windows นะครับตรงช่อง Grand Theft Auto V นะครับ โอเคครับพอตัว Open IV นะครับเด้งขึ้นมานะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับจะแก้ไขไฟล์ใน Open อะไรก็ตามนะครับกดตรงนี้ก่อนนะด้านบนนะครับทุกครั้งนะครับกดตรงคำว่า Edit Mode ก่อนนะครับกดไป1ทีแล้วก็กด Yes ไปเลยนะครับเพื่อที่เราจะทำการแก้ไขไฟล์ได้นั่นเองนะครับก็กด Yes ไปนะครับ แล้วก็วิธีการลงนะครับเอาไฟล์ไปลงที่ไหนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับย้ำนะใครไม่มีนะครับโฟลเดอร์ mod นะครับใครไม่มีโฟลเดอร์ mod นะครับวิธีการลงก็เข้าไปที่ตรงคำว่าอัปเดตนะครับ แล้วก็ x64 นะครับแล้วก็ DLC pack นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำการเลื่อนลงมานะครับหาตรงช่องนะครับคำว่า patch day 8นะครับpatch day 8นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ไปที่ DLC นะครับแล้วก็ x64 นะครับโมเดล แล้วก็ cdmate นะครับแล้วก็คำว่า weapon นะครับ .rpf ก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการลากไฟล์นะครับไอ้ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ไม่มีตัวโฟลเดอร์ mod นะครับสำหรับใครที่มีโฟลเดอร์ mod อยู่แล้วนะครับ ก็กดย้อนกลับออกมานะครับก็ใครที่มีโฟลเดอร์ mod นะครับก็วิธีการลงนะครับก็เข้าไปที่ mod นะครับ ไปที่อัปเดตแล้วก็ x64 นะครับ DLC pack แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาหัวข้อคำว่า patch day 8นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ dlc.rpf นะครับแล้วก็ x64 โมเดลนะครับ cdmate แล้วก็ตรงคำว่า weapon นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการก๊อปชื่อมาก่อนนะครับก๊อปชื่อมา แล้วก็ไปใส่ตรงช่องด้านบนนะครับ ปกติแล้วมันจะเป็น ปืนโมเดลแบบนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นปืนของตัวเกมนะครับ เราก็ทำการลากไฟล์นะครับใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดขึ้นมาดูนะครับเช็คก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่าติดเรียบร้อยนะครับนี่เป็นไง โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ทำการกดปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เรานะครับลงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้มากดตรงนี้ก่อนเลยนะครับตรงคำว่า edit mode นะครับปึ๊บ แล้วก็ทำการปิด Open IV ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟล์ mod ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับทำการเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวละครของเรานะครับก็เข้าเวรนะครับเป็นตำรวจเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงข้างถนนนะครับไฮเวย์นะครับก็ตอนนี้นะครับรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับส่วนวิธีการนะครับเสกไอตัวปืนนะครับตัวกล้องตัวจับความเร็วออกมานะครับถ้าเกิดว่าใครใช้เมนูพระเจ้าตัวนี้นะครับก็กดปุ่ม F3 ขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครลงเมนูพระเจ้าตัวนี้ไปนะครับก็กดปุ่ม F3 แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปตรงนะครับ ตรงคำว่า Weapon นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับก็กดเข้าไปนะครับ ส่วนวิธีการเสกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดเลื่อนลงมานะครับไปตรงหน้าฝั่งนู้นก่อนนะครับนี่เลื่อนลงมานะครับแล้วก็ไปตรงหัวข้อตรงนี้เลยนะครับนี่หัวข้อตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดเสกออกมาได้เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมตอนนี้ในมือนะครับเราก็จะถือตัวกล้องนะครับตรวจจับความเร็วเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดปิดเมนูพระเจ้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการใช้งานนะครับก็อย่างเช่นเราจะตรวจจับรถใช่ไหมนี่แล้วก็กดคลิกขวานะครับ เห็นไหม นี่แต่ว่านี่คือพี่ลงมอดนะครับปิดเป้าปืนนะครับมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นี่หรือว่าจะกดค้างก็ได้นะครับก็กด คลิกเมาส์ซ้ายค้างก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเสียงน่ารำคาญนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล็งนะครับ แล้วก็กด W นะครับกด W นะครับกดปุ่มตัว S นะครับก็จะเป็นการประมาณนี้นะกดกลับมาที่เดิมนะครับกด W นะครับก็จะเป็นการซูมนะครับ แล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าคันไหนนะครับวิ่งเร็วนะครับ นี่กดคลิกทีละคันทีละคันเลยปึ๊บคันนี้เท่าไหร่17 42นะครับ นี่แบบนี้นะครับอย่างเช่นเราจะเรียก รถคันไหนดี นี่สีเขียวคันนี้ดีกว่านะครับสมมุติรถคันนี้นะครับขับเร็วมากเลยนะครับ พอเราคลิกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมในแผนที่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ไหมมันจะเป็นจุดสีส้มๆนะครับ แล้วก็ทำการรีบขึ้นรถได้เลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปเรียกนะครับให้เขาจอดข้างทางนะครับ ตอนนี้นะครับในแผนที่นะครับมันก็ยังขึ้นนะครับจุดสีส้มๆอยู่นะครับ แล้วก็ทำการรีบนะครับไปเรียกให้เขาจอดนะครับ เอ้ยจอดรถก่อนสิไม่ขับเร็วเหลือเกินนะครับ นี่อย่างเช่นรถคันสีเขียวนะครับสมมุติเมื่อกี้นะครับเขาขับเร็วอะไรอย่างนี้แล้วก็เรียกแล้วก็เขียนใบสั่งได้เลยนะครับ ชิดขวาด้วยนะครับชิดขวาให้ด้วย ก็จับประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะ ปล่อยเข้าไปแล้วก็ ยกเลิกโอเคครับไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวกล้องนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันมีเมนูมาให้ด้วยนะครับก็วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ทำการถือ ปืนขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็กดปุ่มนำแพดเลข7นะครับ นี่กดปุ่ม numpad เลข7ค้างนะครับมันก็จะขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถนะครับย้ายไอคอนได้ด้วยนะครับ นี่เลื่อนไปทางขวานะครับประมาณนี้นะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ ขึ้นลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเกลนะครับอยากให้มันอันเล็กๆนะครับก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเสียงนะครับอยากให้เสียงดังไหม นี่ระดับความเสียงนะครับว่าอยากให้มันดังไหม ประมาณนี้นะครับก็ลองไปดูนะครับถ้าเกิดว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็มากด save ตรงนี้ได้เลยนะครับก็กด save ไป เรียบร้อยเนาะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในรถนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในรถนะครับเราก็สามารถตรวจจับความเร็วได้เหมือนกันนะครับก็ เห็นไหมนี่นะครับอยู่ในรถ เราขอทำการเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่งนะครับ นี่อยู่ในรถ โอเคครับ วิ่งกันอยู่30ไมล์นะครับประมาณนี้เลยนะฮะเราก็สามารถตรวจจับในรถได้นะครับโดยไม่ต้องที่ลงจากรถเลย โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการสอนลงมอดเสริมนะครับของตำรวจนะครับ LSPDFR นะฮะก็คลิปนี้ที่เรามาสอนก็จะเป็นตัวกล้องตรวจจับความเร็วนั่นเองนะครับบนทางด่วนก็ประมาณนี้เลยนะครับที่สอนลงแล้วก็สอนเสกนะครับออกมาแล้วก็สอนใช้งานประมาณนี้นะเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับลงติดหรือว่าลงได้แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์นะครับเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะแล้วก็เดี๋ยวส่วน EP หน้านะครับไม่รู้ว่าจะมาสอนลงตัวเสริมแบบไหนนะครับเป็นประเภทแบบไหนนะก็ฝากติดตามกันดูละกันเนาะส่วนคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ